สวัสดีครับบอลฮับช่วงข่าวมาแล้วครับจะพาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่นประจำวันกันครับเริ่มกันที่ข่าวของฟุตบอลถ้วยของอังกฤษครับหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ยื่นความจำนงอย่างเป็นทางการไปถึง EPL เพื่อขอเลื่อนเกมคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดแรกกับอาร์เซนอลที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมในวันพฤหัสบดีนี้ออกไปเนื่องจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในแคมป์เดอะคอป โดยลิเวอร์พูลต้องเสีย3นักเตะตัวหลักที่กลับไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นแถมล่าสุดนักเตะในทีมชุดใหญ่อย่างอลิสันเบเกอร์โจเอลมาติปโรเบโตฟิบิโนเริ่มถึงผู้จัดการทีมอย่างเจอร์เก้นคล็อปยังอยู่ในช่วงการกักตัวขณะที่สมาคมฟุตบอลอังกฤษยืนยันได้รับเรื่องของลิเวอร์พูลแล้วเหลือเพียงแค่การประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น มาต่อกันที่ข่าวดีของทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันกันบ้างครับล่าสุดพวกเขาได้เจ้าของทีมคนใหม่นั่นคือดากันโชลักเจ้าพ่อสื่อชาวเซอร์เบียวัย57 ปี โดยตามรายงานเผยว่าเจ้าของบริษัทสปอร์ตรีพับลิกอย่างโชลักได้ทุ่มเงินมากกว่า100ล้านปอนด์เพื่อซื้อหุ้นของสโมสรมากถึง 80% จากเกาจี้เจิงเจ้าของเดิมนอกจากนี้สื่ออังกฤษยังรายงานว่าดากันโชลักมีทรัพย์สินส่วนตัวมูลค่ามากกว่า 1,000 ล้านปอนด์หรือประมาณ 45,000 ล้านบาทขณะที่เจ้าตัวได้เปิดใจว่าเซาท์แฮมป์ตันนั้นเป็นสโมสรที่มีคุณภาพสูงซึ่งเป็นสิ่งที่เรากำลังมองหาอยู่พอดีสโมสรมีการจัดการที่ยอดเยี่ยมมีความก้าวหน้ามีทีมที่เล่นฟุตบอลได้น่าตื่นตาตื่นใจและมีฐานแฟนบอลที่พร้อมทุ่มเทให้กับสโมสรนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจซื้อทีมในครั้งนี้ ปิดท้ายกันที่ข่าวของฟุตบอลไทยกันบ้างครับทีมสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ทีมดังในศึกไทยลีกได้จัดการเปิดตัวอดิศักดิ์ไกรสอนกองหน้าจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดมาร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล 2021-2022 พร้อมกันนี้ยังได้เปิดตัวกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูป้ายแดงที่ย้ายมาจาก OH ลูเวนด้วยสัญญายืมตัวเช่นกัน ขณะที่กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดก็ได้คว้าตัวเฮนรี่อานิเย่กองหน้าดีกรีทีมชาติเอสโตเนียมาเสริมทัพเช่นเดียวกัน โดยอานิเย่ครับผ่านการค้าแข่งกับหลายทีมในยุโรปทั้งในลีกของนอร์เวย์เยอรมันรวมถึงลีกของสกอตแลนด์ โดยหัวหอกวัย 31 ปีลงรับใช้ทีมชาติเอสโตเนียชุดใหญ่มาแล้วกว่า 70 นัดทำไปได้ 17 ประตูและเคยลงเล่นในรายการใหญ่ทางยูฟ่าเนชั่นส์ลีกและฟุตบอลยูโร 2020 รอบคัดเลือกมาแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe บอลฮับอัปเดตข่าวสารฟุตบอลทุกวันหลากหลายสาระน่ารู้ต้องบอลฮับที่นี่ที่เดียว